สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับงาน Steam Next Fest 2022 ประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ที่เป็นสวรรค์ของเราอินดี้ gamer อย่างเราๆเลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ได้มาไลฟ์ให้ทุกคนดูเหมือนปกติเนี่ยก็ยังนั่งเล่นเกมของผมอยู่นะครับ แล้วก็มีการเรตติ้งอะไรเหมือนเดิมเลยเหมือนที่ไลฟ์ให้ทุกคนดูกันไป วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาให้ทุกคนดูนะครับว่าผมมี rate เกมยังไง แล้วก็เล่นเกมอะไรไปแล้วบ้าง เกมอะไรน่าสนใจนะครับเผื่อคนที่สนใจเนี่ยก็จะได้ยังหา demo ไปเล่นได้ทันอยู่ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ ก็ wish list รอไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่ไม่เคยติดตามนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัว Demo Man Project Score เนี่ยเราให้อะไรกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนี้เนาะ แต่ว่าคนที่เคยดูกันมาก่อนแล้วเนี่ยก็สามารถกด time stamp ของวิดีโอนะครับเพื่อข้ามไปยังเกมแรกได้เลยนะครับ เริ่มกันเลย let's go สกอร์ก็จะมีแบ่งเป็น tier set แรกนะครับผมเรียกว่า Hypeness นะครับเป็นสกอร์ที่เกิดจากการที่ผมไปดูรายละเอียดดู trailer เกมนะครับแล้วดูว่าอยากเล่นขนาดไหนนะครับก็จะมีตั้งแต่สูงสุดเลยคือ Bias นะครับก็คือเกมที่ผมอยากเล่นเป็นการส่วนตัวดูและอยากเล่นมากๆ ต้องได้เล่นก่อนนะครับต่อไป Hype นะครับก็จะเป็นเกมที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่นเหมือนกันรองลงมานะครับแล้วก็จะมี Cool นะครับคือเกมที่เฉยๆนะครับเล่นได้แล้วก็ Sus นะครับเป็นเกมที่ดูแปลกๆ ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะครับแล้วก็ skip ขออนุญาตไม่เล่นนะครับเพราะอาจจะไม่สนุกหรือ trailer ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเราตัดสินจากปกหนังสือก่อนเลยนะครับต่อไปเป็นคะแนนหลังจากเล่น demo แล้วนะครับเราจะเรียก tier set นี้ว่า Sucks นะครับจะเริ่มจากตัว S Super นะครับก็คือเป็นเกมที่ผม wish list ไว้อยากจะซื้อแน่นอนคือมันสนุกมากๆนะครับมีความสุขมากในการเล่น U คือ urging นะครับอยากเล่นนะครับอาจจะ wish list ไว้นะครับออกมาก็คือจะไม่รีบรอลดก่อน หรือว่ารอเล่นเกมอื่น รอมีเวลาว่างก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ C คือ common นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกมีความสุขอะไรมากก็เล่นแล้วโอเค K ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างผิดหวังนะครับเล่นไปแล้วไม่ตรงกับปกนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Z ก็คือเป็นเกมที่ยังเล่นไม่ได้นะครับก็คืออาจจะยังไม่ได้เล่นหรือว่าอาจจะยังไม่เสร็จรอไปอาจจะมีโอกาสกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก ถ้างงก็คิดว่ามันก็คือคะแนน 1 2 3 4 5 ก็ได้ครับเกมที่ผม list มาในวันนี้จะเป็นเกมที่ได้ bias หรือว่าอยากเล่นที่สุดนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปดูกันว่าเกมแรกเป็นเกมอะไรนะครับ HEXAHEDRA นะครับเป็นเกมแนว Puzzle Automation ก็เป็นเกมที่ดูแล้วส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับเลยให้ Bias ไป เพราะว่าผมเนี่ยเล่นเกมแนว Automation พวกนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะถ้าคนตาม channel นี้ทันก็จะรู้ว่าผมมีเล่นเกม Human Resource Machine แล้วก็เกมพวก Space Chem อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าหลังๆมาก็คือผมก็เริ่มไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้แล้วนะฮะถ้าไม่ค่อยดีพอนะครับเนื่องจากผมก็ทำงานในสายค่อนข้างใกล้ๆกับสายนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยอยากรู้สึกเล่นเกมที่มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเท่าไหร่นะครับเมื่อก่อนคือเล่นเพื่อประชันสมองอะไรนะครับแต่ตอนนี้คือมันต้องดีพอที่จะเล่นเพื่อคลายเครียดได้นะครับมันคลายเครียดได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือมันทำได้จริงๆนะ ก็คือแนวเกมมันค่อนข้างน่าสนใจพออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เราจะต้องเปลี่ยนสีนะครับ paint สีของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันตรงกับที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านขวาก็จะมีซอสมาเป็น Input นะครับ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมที่เราได้มา และ Target ด้านล่างของกล่องก็คือบอกว่าเราจะต้อง paint สีให้เป็นสีอะไร บางทีก็อาจจะมีสแตมป์ด้วยนะครับ อาจจะสแตมป์เป็นลายรูปดาวรูปอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันตรง ทีนี้เนี่ยก็จะมีจุดอยู่ประมาณ 5 จุด ก็คือเป็นจุดที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวางเครื่องอะไรนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นเครื่องปล่อยสี่เหลี่ยม เครื่องพ่นสี เครื่องสแตมป์แล้วก็เครื่องรับสี่เหลี่ยมนะครับผม เราก็สามารถเลือกจากขวาล่างได้นะครับ ว่าเราจะเอาเครื่องอะไรไปแปะตรงช่องทั้ง 5 ช่องนั้นนะครับ บนล่างซ้ายขวากับด้านหลัง อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดเลยคือ UI ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างงงมาก เนื่องจากมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย มันเป็นอะไรที่ overwhelming นะครับ เริ่มมาเรางง ตรงนี้อาจจะ turn off ผู้เล่นได้พอสมควรเลยนะครับ ผมก็เกือบละ เกือบจะไม่ไหวแล้วนะครับ สังเกตจากซ้ายล่างนะครับ ก็คือจะมีไอคอนสีฟ้าๆต่างกันหลาย ๆ อย่าง ด้วยความที่มันเป็นสีเดียวกัน มันค่อนข้างเข้าใจได้ยากครับว่ามันหมายความว่ายังไง เวลาที่เราจะเอา action นั้นมาใช้นะครับ เราก็จะต้องมองทุกครั้ง เอ้ย เราเอา action มาถูกหรือเปล่าว่า คือมันมองยากมากๆตัวไอคอนด้านซ้ายนะครับ ส่วนตรงกลางที่เป็นวิวที่เกี่ยวกับเวลาไอ้รูปบวกด้านล่างเนี่ยก็คือเพิ่มแถวที่ 2 ของคำสั่งมานะครับ ก็คือหมายความว่านอกจากไอ้10คำสั่งเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องใช้เกินนะ คุณก็คือเอาคำสั่งอีกแถวหนึ่งยัดเข้าไป แล้วคือคุณก็ต้องมีคำสั่งในการเปลี่ยนแถวด้วย สมมติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำสั่งที่ 10 ก็คือต้องเปลี่ยนแถวมาเป็นแถว 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีกสำหรับตัวกราฟิกผมไม่ค่อยซื้อขนาดนั้น มันค่อนข้างเท่นะ กับการที่เรามองแบบนี้มันเป็น 2 มิติ แต่คือคุณสามารถคลิกเมาส์นะครับเพื่อเปลี่ยนมุมกล้องให้เป็น 3 มิติได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับกับเกม puzzle แบบนี้ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องหมุนไปดูอะไรขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่มันเป็น puzzle ที่ค่อนข้างยากพอสมควรเล่นแล้วเครียดครับปัญหาคือเล่นแล้วเครียดเลยนี่คือแกนหลักของเกมนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถให้คะแนนไปสูงเท่าไหร่นะครับ ก็คือจำเป็นต้องให้ 4 นั่นเอง แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจอยากเล่นเกม puzzle ที่โคตรยากเลยเนี่ย แล้วก็อยากฝึกสมองประลองปัญญานะครับ เหมือนคุณกำลังเล่นรูบิกอยู่ บางคนอาจจะชอบนะครับ ไม่ว่ากันนะ Ship of Fools ครับ เกมนี้ผมไม่ได้มีfootage มานะ ก็เลยขอเอา trailer มาโชว์แทน เสียดายอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ดู trailer ตอนแรกแล้วเนี่ยนึกว่าเล่น 4 คนครับ เพราะว่าเห็นมีปืน 4 ปืน ตอนแรกว่าจะเล่นกับเพื่อนสุดท้ายก็คือเหลือแค่ 2 คนเล่นกัน เกมนี้เป็นเกมแนว Roguelike Adventure นะครับ มีเนื้อเรื่องนิดนึง เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เก็บของอัปเกรดเรือของเรา ตีมอนไปตามด่าน แล้วก็มีเลือกเส้นทางเหมือนเกม Roguelike ปกติ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นมาตรฐานไปแล้วนะฮะในการเลือกเส้นทางว่าจะไปทาง A B C นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆก็คือ gameplay ที่ค่อนข้าง unique นะครับ เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่จำกัดก็คือเรือของเรา แล้ว monster เนี่ยก็จะเดินมาอยู่รอบๆเรือเรา เราต้องหยิบปืนที่มีจำกัดไปวางให้ถูกที่ แล้วก็ยิงศัตรูให้ตรงนะครับ ก็คือต้องใช้ aim ค่อนข้าง หนักพอสมควรนะครับ ก็คือถ้าเล่น Remote Play เนี่ยก็จะลำบากนิดนึง คนใช้จอยก็จะค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะเล่นเป็นออนไลน์นะครับ ก็คือจอยห้องกัน นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนตัวละครหลักของเราและเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะสามารถเก็บได้ตามฉากบางทีอาจจะไปเจออยู่ติดเกาะตาม map ต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างกันไป อย่างเช่น บางตัวตีแรงขึ้น บางตัวดึง hook ได้ไม่จำกัดอะไรประมาณนี้ ตัวปืนเองที่ใช้ยิงศัตรูนะครับค่อนข้างน่าสนใจก็คือเราสามารถอัปเกรดปืนได้แหละจากฐาน แต่ว่านอกจากนั้นเรายังสามารถใส่กระสุนอะไรก็ได้ให้กับมันนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเรามีกระสุนฟรีอยู่ละไม่จำกัด แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถเก็บกระสุนรูปแบบต่างๆ ได้เวลาเราเล่น roguelite ไปเรื่อยเนาะก็เปลี่ยนกระสุน ซึ่งไอตัวที่ gen กระสุนเนี่ยก็จะมีหลายประเภทมากๆเลยนะครับ หรือถ้ามันไม่เยอะพอสำหรับคุณนะครับ จะบอกว่าสิ่งที่เด็ดสำหรับการยิงปืนในเกมนี้คือ คุณสามารถยัดอะไรเป็นกระสุนก็ได้ครับ ของทุกอย่างในเกมนี้ที่คุณได้มานะครับจะมาเป็น object ก็คือเวลาคุณได้เงินเนี่ยเงินจะลอยอยู่ในน้ำนะครับคุณจะต้อง hook ไปเอาเงินมาและเงินเนี่ยก็จะเป็น object ชิ้นหนึ่ง คุณสามารถเก็บใส่กระเป๋าเพื่อไปซื้อของก็ได้ หรือคุณสามารถมาโหลดใส่ปืน เพื่อที่จะให้เป็นการยิงกระสุนเงินออกไปก็ได้นะครับทั้ง currency สามารถเอากลับบ้านได้ หรือ currency ที่เอากลับบ้านไม่ได้ก็เอาไปเป็นกระสุนได้หมดเลยนะครับรวมถึงทรัพยากรอื่นๆนะครับอย่างเช่นไม้นะฮะไม้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องเอามาซ่อมเรือนะครับบางทีเรือคุณโดนตีแล้วเรือมันเป็นรูอะไรอย่างนี้เราต้องเอาไม้มาซ่อมนะครับก็เปรียบเสมือน HP ของเรือเรานั่นแหละ ซึ่งไม้พวกนี้เนี่ยคุณก็สามารถเอามาโหลดเป็นกระสุนได้อีกนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือไอเทมที่เราเก็บได้เนี่ยมันสามารถวางได้แค่ 3 ชิ้นตรงกลางเรือนะครับระบบ artifact ของเกมนี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งในไอเทมนั่นแหละก็คือคุณสามารถเอาไปยัดปืนได้เหมือนกันนะครับหรือว่าคุณจะเอาไปวางใช้ก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือมันเป็น1ไอเทมนะครับซึ่งคุณจะสามารถเก็บไอเทมได้บนเรือแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะฮะคือแค่ที่วางกระสุนคุณก็วางไปชิ้นหนึ่งละแน่นอนครับคุณสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้ก็กลับไปอัปเกรดที่บ้าน คือบางทีก็มีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยขึ้นเรือเรามานะครับเพื่อที่โจมตีเราบนเรือด้วย แล้วก็จะสามารถ combat บนเรือได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อเสียอย่างก็คือ difficulty peak ค่อนข้างโหดร้าย บางด่านมี monster 2-3 ตัว แต่ว่าอีกด่านหนึ่งมาก็ขึ้นเป็น 20 ตัวอย่างนี้เลย แต่ก็คือเดาได้นะครับว่ามันคือเป็นเกม roguelite ที่น่าจะต้อง grind พอสมควรนะครับแต่มันเป็นการ grind ที่มีความสุขมากนะครับเพราะว่าเกมมันค่อนข้างสนุกเลย แนะนำว่าเล่น 2 คนดีกว่านะครับ ให้คนหนึ่งยิงด้านบน คนหนึ่งยิงด้านล่าง ว่ามาช่วยกันยิงทิศเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เวลาตีก็คือเราอาจจะเผลอไปตีโดนเพื่อนได้เหมือนกัน ก็คืออาจจะต้อง coordinate กันดีๆ ไม่เผลอไปตีกันเองนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหัวร้อนเหมือนเกมแนว Overcooked ไม่ขนาดนั้น แนะนำมากๆนะครับ ก็คือผมให้ S ไปเลยนั่นเอง สนุกจริงๆนะ Plasma เกม Simulation Sandbox นะครับ เป็น Simulation Sandbox ที่คุณสามารถเอาบล็อกต่างๆ มาต่อกันได้นะครับ คล้ายๆ ถ้าเอาดังๆเลยก็คือ Gmod เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างลึกกว่าก็คือมันเป็น Engineering Sandbox นะครับ คือคุณสามารถเขียนโปรแกรมลงไปในนั้นได้นะครับ คุณจะเห็นว่าเราสามารถเปิด flow chart นะครับ เราสามารถเขียนสิ่งที่เราอยากให้สิ่งประดิษฐ์ของเราทำได้ ซึ่ง programming ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างครบครันพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ชอบการเขียนเป็น Visual Programming หรือว่า Block Programming นะครับก็น่าจะชอบ ก็สำหรับผมที่ได้ไปลองเล่นมานะครับ แน่นอนว่าไม่สามารถเรียนรู้แล้วทำอะไรได้ภายในเวลา 20 นาทีแน่ๆครับ แต่ก็ demo ที่ผมเข้าไปเล่นเนี่ยไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเลย ไม่ได้มี puzzle อะไรเลยนะครับ ก็คือเข้าไปประดิษฐ์ของอย่างเดียวนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นข้อเสียก็คือถ้าเกมนี้มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องขึ้นมาจริงๆเนี่ยเป็นเกมแค่ sandbox เฉยๆเนี่ยก็จะดึงดูดคนมาเล่นค่อนข้างยากนะครับ ก็จะเป็นการเสียดายมากๆนะฮะที่เขาทำระบบมาดีขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าเขาจะมี quest อะไร หรือว่ามีเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วให้เราประดิษฐ์ตามโจทย์อะไรแบบนี้น่าจะสนุกพอสมควร ก็อย่างใน demo วันนี้นะครับผมก็ได้ทำตาม tutorial ของเขานะครับที่สอนสร้างไฟฉายนะครับ ผมก็ลองสร้างไฟฉายตามที่เขาต้องการดูนะครับ ทีนี้ผมก็เห็นอะไรตรงนู้นนะครับไกลๆ แต่ว่าผมไม่อยากเดินไปนะฮะเพราะว่ามันไกลมากเลยอะไหนๆเกมนี้ก็ประดิษฐ์ได้อยู่แล้วนะครับ ผมเลยพยายามประดิษฐ์รถขึ้นมาคันหนึ่งนะครับ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นครับ นั่นแหละครับ ก็คือเหมือนตอนคุณเล่น Gmod ใหม่ๆ นั่นแหละครับ ข้อเสียของเกมนี้ก็คือ performance นะครับ เนื่องจากเกมมันภาษาของผมก็คือเขาเจาะรูเพื่อให้เราสามารถ customize อะไรเยอะได้มากๆ เพราะฉะนั้นการ optimize เนี่ยจะเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งก็ไม่แปลกที่ตัวเกมเวลาโหลด Object หรือว่าโหลดตัวเมนูขึ้นมานะครับ จะมีการกระตุกบ้างช้าๆบ้างในบางครั้งนะครับ โดยรวมแล้วผมให้ U นะครับ ก็คือค่อนข้างน่าเล่นเลย ถ้าเขาเพิ่มเนื้อเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ เชื่อว่าการที่เขาทำเกมที่มีวัตถุดิบดีดีๆอย่างเงี้ยเขาคงเอาเนื้อเรื่องกับ puzzle มาเสริมให้มันดีขึ้นแน่นอน เขาคงไม่ปล่อยให้เสียเปล่าแน่ๆ ก็มารอดูกันครับ
Integrity failing. Emergency resuscitation of all personnel initiated.
Techtonica นะครับ เกมโรงงานอีกแล้วนะครับ เกม Simulation Factory Builder ซึ่งเป็นเกมค่อนข้างถูกใจไทยผมเลยนะครับ จากที่เป็นผู้เล่นที่ชอบเล่น Factorio Satisfactory Mindustry อะไรมานะครับ ผมชอบเกมแนวนี้มากๆนะครับ แต่เนื่องจากภาพเกมนี้นะครับค่อนข้าง sus เลยนะฮะคือถ้ามาอย่างนี้แล้วถ้าไม่ใช่เกมแนวนี้คือผมไม่ sus ไปแล้วนะครับ พอไปเล่นจริงๆแล้วนะครับ เกมนี้มีความคล้ายๆเอา Satisfactory นะครับ มาผสมกับ Subnautica นะครับ มีวัฒนธรรม มี environment ที่เป็นต่างดาว มีการสแกนของอะไรต่างๆ อะไรไม่รู้แหละ คือมีไว้บางอย่างที่ทำให้ผมรู้ว่าเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก 2 เกมนี้มาผสมกันแน่ๆครับ ส่วนการสร้างโรงงานนะครับก็basic นะครับในตอนแรก แต่ที่ผมขัดใจที่สุดก็คือมันไม่ได้ใช้ conveyor belt จาก A ไป B แต่ว่าการที่จะ move ของจากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุหนึ่งจะต้องใช้เป็นตัว มือหยิบนะครับ คือผมไม่ค่อยชอบมือหยิบเท่าไหร่ อาจจะเพราะชินจากตัว Satisfactory นะครับ ที่ Conveyor Belt เนี่ยสามารถลากจาก A ไป B ได้เลย อันนั้นมันก็ฟินกว่ามากจริงๆอะนะ ก็เป็นข้อเสียเล็กๆครับ ที่บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ ภาพไม่ใช่ข้อเสียอะไรขนาดนั้นครับ ก็พอได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว Pickaxe เนี่ยมันเป็นอะไรที่ขัดใจมาก คือถ้าคุณถือ Pickaxe แล้วคุณคลิกซ้ายเนี่ยมันหมายความว่าไง คุณเริ่มไมของใช่ไหม ถ้าเป็น Minecraft เนี่ยคุณคลิกซ้ายปึ๊บโอเค เริ่มมีรอยร้าวแล้ว ไม่ครับ การคลิกซ้ายของเกมเนี่ยคือการเอา pickaxe ง้างก่อน ถ้าถึงแม้ว่าจะมี HP แค่หนึ่งอ่ะ คุณก็ต้องง้างก่อนอ่ะ เพื่อที่จะตีมันนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า <laughs> มันค่อนข้างเคาน์เตอร์กับอารมณ์ของผู้เล่นมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขัดใจเล็กๆน้อยๆนะเรื่อง Quest flow ของ Quest ก็ค่อนข้างไหลดีนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้าง enjoy กับการเล่นจนจบ tutorial ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเล่นแป๊บเดียวเผลอๆก็จบ demo เฉยเลยนะครับ เพราะว่าเขาวางตัว environment ฐานต่างๆ ค่อนข้างน่าสนใจดีครับ ไม่แย่อย่างที่คิดครับเกมนี้ แต่ว่าก็ยังไม่สุดขนาดนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือเอา C ไปนั่นเองนะครับ UNDECEMBER เกม Hack and Slash Action RPG Diablo Like นะครับ จากลายเกมที่ภาพสวยมากนะครับ เกมนี้ผมไม่ทันเล่นนะครับผมเสียใจพอสมควรเลยนะฮะ เป็นเกมที่ภาพค่อนข้างสวย คล้ายๆเกมที่ผมชอบก็ปฏิเสธได้ยากนะครับ รายละเอียดของเกมนี้ผมอาจจะยังไม่รู้มากนะครับ แต่เท่าที่รู้ก็คือเกมนี้ค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ อาจจะดังสำหรับคนที่เล่นเกมแนวนี้มาพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้รีวิวใน Steam ก็เป็นผสมกันนะครับ จากที่อ่านตัวรีวิวมาก็สังเกตว่าคนหลายคนก็ไม่ชอบเนื่องจากมันก็ยังมีบั๊กนะครับ แล้วก็มีไม่พอใจเรื่อง Pay to Win นะครับ ที่สำคัญก็คือมันเป็นเกมที่ไปไม่สุดเนื่องจากจะต้องทำเป็นเกมโทรศัพท์ด้วยนะครับ กลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ cash grab หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับ บางทีผมเล่นเองผมอาจจะชอบก็ได้นะครับ ผมเล่น PoE ผมก็เล่นแบบพอสนุกนะครับ ไม่ได้อะไรมาก Diablo ผมก็เล่นพอเคลียร์นะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้เป็นคนที่ไปสุดเท่าไหร่ ผมไม่มั่นใจว่ามีการ pay to win เข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรมากขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าดูจากความโมโหของหลายๆรีวิวใน Steam ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นก็คือรอเปิดเซิร์ฟอีกทีเนาะ ตอนนี้ปิดเซิร์ฟไปเรียบร้อยแล้วครับ เกมนี้ก็คือผมจะใส่ไว้ใน Z นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เล่นเนาะ demo หมดก่อนครับ อากะ อาคะ อาคา AKA อะไรสักอย่างนะครับ ผมไม่มั่นใจวิธีการอ่านเหมือนกัน เกมนี้ก็เป็นเกมน่ารักนะครับ Simulation Adventure RPG อะไรประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มีfootage มาให้ดูอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมเคยเล่นไปช่วง demo ก่อนหน้า ในตัว demo เนี่ยมีสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ผมเอาไปใส่ใน Bias ก็คือผมชอบคาปิบาร่ามากๆ ก็เลยไปเล่นเพื่อจะไปหาคาปิบาร่าเท่านั้นเลย มันน่ารักมากๆจริงๆนะครับ แต่ว่าพอไปเล่นแล้วไม่เจอคาปิบาร่านะครับ ถ้าข้ามเรื่องคาปิบาร่าไปนะฮะจุดอื่นของเกมก็จะชิลพอสมควรนะครับเนื้อเรื่องเกมนี้ก็เหมือนจะมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นปมนะครับ NPC ต่าง ๆ เหมือนจะมีประเด็นให้เราสนใจนะครับการออกแบบตัวละครค่อนข้างน่าสนใจมาก Environment ก็ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับแต่ว่า gameplay อาจจะยังห่างไกลความเป็นจริงอีกเยอะส่วนระบบต่าง ๆ นะครับ Inventory หรือว่าระบบฟิสิกส์การเดินอะไรต่าง ๆ นะครับยังค่อนข้าง off นะดูก็รู้ว่าน่าจะยังไม่เสร็จเร็ว ๆ นี้แน่ ๆ นะครับเอาง่าย ๆ คือถ้าเอาเรื่องความน่ารักเอาภาพทิ้งนะครับเกมนี้นี่คือเหมือนเพิ่งเริ่มทำมาไม่นานเลยนะครับเนื่องจากยังขาดอะไรค่อนข้างเยอะก็เอาใจช่วยเกมนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มีกราฟิก visual ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็น่ารักมากจริงๆ ส่วนเรื่องชิลๆเรื่องปลูกผักใน demo ตัวนี้ไม่ค่อยใส่มาเป็น element ที่น้อยมากๆ เป็นเกมผจญภัยจริง ๆ เลยซะมากกว่านะครับปลูกผักเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับขออนุญาตใส่ Z ไว้นะครับเพราะว่าผมมาเล่นเพราะคาปิบาร่าแต่ผมยังไม่เจอคาปิบาร่านะครับไม่รู้ผมเล่นไม่จบหรือเปล่าแต่ผมเล่นไปนานพอสมควรเลยนะแล้วก็เหมือนกับถ้าไปดูใน trailer นะครับตัวคาปิบาร่าเนี่ยมันจะนอนอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งอะครับผมเดินหาแหละเหมือนว่ามันจะมีเรืออยู่ด้วยนะฮะซึ่งผมเดาเลยว่ามีเรือหรืออะไรสักอย่างอยู่ด้วยนั่นแหละซึ่งผมเดาเลยว่าไอ้พาหนะนั้นอะคือจะพาผมไปสักเกาะหนึ่งแน่ๆหมายความว่าตัวคาปิบาร่าเนี่ยก็จะอยู่เกาะ2เกาะ3อะไรเงี้ยแหละซึ่งใน demo ไม่มีนะครับ Masterplan Tycoon เป็นเกมแนว Management Simulation Factory Builder ก็ได้มั้ง โอ้ เป็นเกมที่ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะมีคนคิดไอเดียนี้ออก คือเป็นเกมที่เหมือนวาดกราฟเพื่อสร้างโรงงานนะครับ เป็นเกมที่มินิมอลมากๆ มากๆ มากๆ จะไม่รู้จะพูดยังไง คือคุณจะทำเบียร์ก็มีบล็อกหนึ่งที่เป็นบล็อกฟาร์มไว้ปลูกข้าว ส่วนอีกบล็อกหนึ่งคุณก็เอาไว้ต้มเบียร์ส่งไปยังเป้าหมาย หรือจะส่งไปยังกล่องเก็บของก็ได้ คือมันมินิมอลมาก มันแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูได้ง่าย มันสามารถ manage อะไรได้ง่ายมาก ใช้แค่สีเสียง แล้วก็ชื่อเพื่อแสดงออกว่านี่คือฟาร์ม นี่คือเล้าหมู เล้าแกะ ถ้าเป็นโรงตัดไม้ก็จะมีเสียงครืดๆเหมือนคนตัดไม้อยู่นะครับ ถ้าเป็นโรงหินก็จะมีเสียงแบบเคาะก๊อกก๊อกอะไรพวกนี้ ก็คือเหมือนกำลังตอกหิน เล้าหมูก็มีเสียงหมู เล้าแกะมีเสียงแกะอะไรประมาณนี้นะครับ core ของเกมนะครับก็คือคุณจะมีเกาะเกาะหนึ่งนะครับ เกาะนี้คุณจะผลิตอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีกล่องเล็กๆนะครับ เป็นกล่อง mission คุณสามารถเข้าไปที่ mission นั้นนะครับ เหมือนเป็นด่านด่านหนึ่งนะครับที่คุณสามารถส่งของเข้าไปได้ คุณก็จะต้องผลิตสิ่งของตามที่ mission นั้นบอก อย่างเช่น สร้างโรงงานก่ออิฐใน mission นั้นให้ได้ ทีนี้เนี่ย mission นั้นจะไม่สูญเปล่า เพราะว่าอิฐทุกอันที่คุณก่อเนี่ยจะส่งต่อกลับมาที่เมืองหลัก ซึ่ง demo เหมือนว่าจะปล่อยให้คุณเล่นแค่ mission เดียวนะครับ การวางบล็อกพวกนี้นะครับก็ต้องคิดด้วยเหมือนกัน เนื่องจากมันมินิมอลมากจนเขาไม่ค่อยอยากให้เราคิดอะไรมาก ก็คือคุณสามารถวางบล็อกนี้ที่ไหนก็ได้นะฮะ ก็จะมี grid เล็ก ๆ ให้คุณนี่แหละ แล้วก็คุณก็เอาไปวาง เกมนี้จะให้รายละเอียดไม่ครบนะครับว่าคุณจะต้องวางตรงไหน แต่คุณจะต้องไปคิดเอาเองนะครับ อย่างเช่นบ่อน้ำมันก็ไม่ได้เขียนบ่อนะว่าคุณจะต้องวางไว้ใกล้น้ำถ้าคุณไปวางที่อื่นเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายคำถามแล้วว่าแบบคุณจะมาวางตรงนี้ทำไมวะบ่อน้ำก็วางไว้ใกล้น้ำหน่อยสิจะได้ตักได้อะไรประมาณนี้นะครับเนื่องจากเป็นเกมสายโรงงานนะครับก็มี Input Output ได้ดูครบนะครับว่าโรงงานนี้ผลิตได้เท่าไหร่ต่อวินาที และทรัพยากรที่เอาไปใช้ในการสร้างโรงงานพวกนี้ก็คือทรัพยากรที่เราขุดมาได้ที่เราตัดมาได้จากโรงไม้โรงหินอะไรพวกนี้แหละก็คือมันค่อนข้างคิดน้อยมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสายนะครับสายจะพันกันไม่ได้เด็ดขาดนะฮะคุณจะต้องวางบล็อกให้เหมาะสม ซึ่งสายเนี่ยมันจะได้โค้งไปได้โดยที่ไม่ชนกันนะครับคือเราต้องวางจนหามุมที่เหมาะสมนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเนื่องจากถ้าคุณ manage ดีๆ อย่างเช่น รวบสายยาวๆให้กลายเป็นสายสั้นๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณมี 10 ฟาร์ม แล้วคุณจะส่งให้โรงเบียร์10 โรงเบียร์อะไรอย่างนี้ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องลากฟาร์ม 1 ไปโรงเบียร์1ฟาร์ม 1 ไปโรงเบียร์2ฟาร์ม 2 ไปโรงเบียร์1ฟาร์ม2คุณก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น คือคุณก็เก็บลง storage ที่เดียวกระจายจาก storage ไปที่โรงเบียร์นั่นเอง กล่องทุกกล่องเหมือนจะแชร์กันด้วยนะ ก็คือถ้าคุณเอาข้าวเก็บไว้ใน storage อันนึงแถวแถวโรงเบียร์ทีนี้ถ้าคุณจะเอาข้าวไปทำขนมปัง คุณก็แค่เอากล่อง ซึ่งน่าจะเป็น Ender Chest นะครับเอามาวาง จากนั้นต่อเข้าโรงผลิตขนมปังไปเลยนะฮะก็คือข้าวก็จะวาร์ปจากฟาร์มโรงเบียร์มายังกล่องของโรงผลิตขนมปังได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็พอผมรู้ก็ค่อนข้างแอบเซ็งนิดนึงนะมันดูง่ายไปหน่อยนะครับแต่ด้วยความง่ายเนี่ยก็จะได้ความฟินในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกราฟของคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างสวยมินิมอลมากนะครับเกมนี้จะค่อนข้างฟินจากการที่คุณรวบสายจัดการกล่องให้มันตรงๆกันอะไรประมาณนี้เหมือนเวลาคุณจัดสายหลังคอมของคุณนะครับสำหรับผมซึ่งชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับเกือบจะให้สุดแล้วนะฮะแต่ว่าเล่นไปเรื่อยแล้วกลายเป็นว่าเบื่อเฉยเลยนะครับเชื่อว่าเกมเต็มอาจจะมีอะไรเยอะกว่านี้ แต่ก็คือติดคำว่าต้องดูกันก่อนนะครับให้อยู่ไปละกันครับแนะนำให้ทุกคนไปลองเล่นยามว่างครับ Extremely Powerful Capybaras เกมแนว Vampire Survivor Light นะครับ แต่เป็น Multiplayer ก็คือเป็น Roguelike Action เป็นเกมที่มีคาปิบาร่านะครับ มันเลยได้ขึ้นมาสูงขนาดนี้ <laughs> ก็สำหรับ gameplay ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ Vampire Survivor นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Vampire Survivor มันก็คือเกม Roguelike ที่มีศัตรูเดินไปเดินมารอบๆเรา แล้วก็เราก็โจมตีศัตรูนั้น โดยการเดินเข้าไปใกล้นะครับ ตามอาวุธที่เราสวม เราโจมตีอัตโนมัติ โน้ตไว้ก่อนว่าในงานนี้เนี่ยจะมีเกมที่คล้ายๆ Vampire Survivor ค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจาก Vampire Survivor นี่คือกลายเป็นเกมที่ค่อนข้าง popular มากๆนะครับทำให้ยกระดับวงการเกม roguelike ไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าภาพมันค่อนข้างการ์ตูนเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็มันไม่ได้สร้างมาเพื่อความน่ารักนะครับ มันสร้างมาแนวกวนๆกวนโอ้ยมากกว่านะครับ ตัวละครแต่ละตัวก็เส้นหนาครับ หนาแบบหนาเตอะเลยนะฮะ ซึ่งผมว่า ขัดกับเกมมินิมอลที่ผมเล่นในเกมที่แล้วมากนะครับ ก็ค่อนข้างรู้สึกเฉยๆนะครับ ส่วน gameplay ก็ค่อนข้างเรียกว่าเหมือน Vampire Survivor เกือบจะ 100%เลยละกันนะครับ แต่ว่าของที่เก็บได้อาจจะน้อยกว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าสนใจเท่า Vampire Survivor ครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจก็คือมัน multiplayer นะครับ ซึ่งแค่คุณอยากเล่นเกม Vampire Survivor แต่คุณอยากเล่นกับเพื่อนแค่นี้ก็คือขายได้แล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมาก ระบบตัวละครนะครับก็จะมาเป็นคลาสแทนนะครับ ก็คือคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอาวุธอะไรเข้าไปในเกม ส่วนหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามีในเกมนี้หรือเปล่าก็คือmax level combo นะครับ เนื่องจากเกมนี้คุณอัพ max level ได้น่าจะ 90 อะไรเนี่ยมั้งประมาณเลขเนี่ยครับ ถ้าเป็น Vampire Survivor ถ้าเก็บไอเทม combo ได้แล้วมันก็จะอัพไปเลเวลสูงสุดใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่รู้ไงครับ คือ Vampire Survivor คุณก็ไม่รู้อยู่แล้วนะ จนกว่าคุณจะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ discover ว่าโอ้ อันนี้มัน combo กันนี่นานะครับ ก็คือต้องใช้เวลาใช่ไหมถ้าคุณไม่ไปดู spoil นะ ส่วนเกมนี้ก็คือผมเล่น demo ผมไม่มีทางรู้แน่ๆว่ามี combo แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ผิดที่เกมนะครับ แต่ว่าแค่จะบอกเฉยๆว่าผมไม่รู้ว่ามันมีฟีเจอร์อะไรซ่อนอยู่มากกว่านี้ไหมนะครับ แต่ว่า for now เกมนี้ค่อนข้างเฉยๆสำหรับผมนะครับ ไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้น ก็รับ C ไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเกม list ที่เป็น bias ของผมสำหรับคนที่เคยดูผมมานะครับ ก็น่าจะทราบดีว่าเกมที่เป็น bias นะครับ จะไม่ค่อยได้คะแนนสูงอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ก็จะกระจายไปประมาณนี้แหละครับ ถ้าผมมีความเห็นไม่ตรงกับใครนะครับ ใครเล่นเกมอะไรแล้วชอบ หรือว่าเล่นเกมอะไรแล้วไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเรตติ้งส่วนตัวของผมเนาะคะแนนพวกนี้ก็มาจากการจัดอันดับส่วนตัวของผมเนาะก็ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ครับสำหรับคนอื่นนะครับที่ได้เล่นเกมไหนไปแล้วบ้าง หรือว่ามีเกม demo ไหนแนะนำก็สามารถมาแนะนำผมได้นะครับในคอมเมนต์นะครับหรือว่าจะจอย Discord ก็ได้นะครับ เพื่อมาพูดคุยกันเนาะก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพยายาม list เกมที่อยู่ในฝั่งของ Hype นะครับ ซึ่งเป็น tier รองลงมานะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจไม่แพ้กันหรอกครับ แต่ว่ามันเฉือดเฉือนกับ bias นิดเดียวนะครับ ก็มาลองดูกันอาจจะมีเกมดีๆ รอคนอยู่ก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมช้ามากๆเลยนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับคราวหน้าก็มาเจอกันอีกนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้อัพคลิปบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Subscribe กันไว้นะครับ ก็น่าจะไม่ ping อะไรให้ทุกคนรำคาญมากนะ เพราะฉะนั้นกดไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ผ่านมาแล้วคลิปนี้มันอะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่คุณเลยนี่นะ ก็สามารถกด unsubscribe ได้ครับ ไม่ว่ากัน ก็ในอนาคตก็มีอะไรรอเราอยู่เต็มไปหมดนะครับผม อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ